สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ผมแม็กพรยุทธชัยเอมครับ
เหมียวปริยพรทองสุขค่ะ
ขณะนี้คุณผู้ชมอยู่ในรายการ เอส ดี ยู Today
ซึ่งเป็นรายการที่นำเสนอกิจกรรมดีๆของทางมหาวิทยาลัยราชภัฏสวนดุสิตของเรานี่เองค่ะ
เมื่อสักครู่ได้เห็นวิธีการเป่าขลุ่ยไปแล้ว วันนี้มีกิจกรรมดีๆเกี่ยวกับขลุ่ยแน่นอน
ค่ะ ซึ่งในวันนี้นะคะ เราได้รับเกียรติจากปราชญ์ชาวบ้าน หมู่บ้านบางไส้ไก่บ้านสมเด็จ มาเป็นวิทยากรค่ะพี่แม็ก
ใช่ครับ แล้วหมู่บ้านนี้นะครับ มีมีชื่อเสียงด้านทำขลุ่ยมานานกว่า สองร้อย ปีเลยทีเดียว
อ่าใช่ละค่ะ ชักอยากจะรู้แล้วล่ะค่ะพี่แม็กว่าการทำขลุ่ยเนี่ยมีขั้นตอนยังไงแล้วยากหรือเปล่า
ถ้าน้องเหมียวอยากรู้นะ เดี๋ยวพี่พาไปดู ก่อนที่เราจะไปชมขั้นตอนการทำขลุ่ยนะครับ เดี๋ยวเราไปชมเพลงเพราะๆจากท่านวิทยากรกันก่อนนะครับ
เป็นยังไงบ้างคะ เสียงเป่าขลุ่ยจากท่านวิทยากรของเรา เพราะจับใจเลยทีเดียว
และตอนนี้นะครับในมือของเราทั้งสองคนมีไม้ไผ่อยู่คนละหนึ่งท่อนนะครับ
ใช่แล้วค่ะ
วันนี้เราไม้ไผ่มาทำอะไรครับน้องเหมียว
อ่าต้องบอกเลยว่าวันนี้นะคะ เจ้าไม้ไผ่ท่อนนี้ของเราถือเป็นพระเอกของงานจริง ๆ เพราะว่าวันนี้เราจะมาทำขลุ่ยจากไม้ไผ่กันค่ะพี่แม็ก
โหฟังดูแล้วน่าตื่นเต้นจริงๆนะครับ
อืมใช่
ไม้ไผ่เนี่ยนะจะมาเป็นขลุ่ย
อืม
สักอยากจะรู้แล้วสิว่าจะออกมาเป็นยังไง
อ่ะในเมื่ออยากรู้เราไปดูขั้นตอนการทำไปพร้อมๆเลยค่ะ
ไปเลย
โอเค นี่คือวิธีการเจาะปากนกแก้วนะคะ วัดมาแล้วประมาณขนาดนี้ เราจะเจาะต่ำกว่าขีดนิดนึง พี่จะเจาะตรงนี้ให้ ถ้าเกิดน้องเจาะผิดไปมันก็จะเพี้ยน
อุ้ยป้ามันไม่ตรงอ่ะ
อันนี้พี่จะเปลี่ยนดอกสว่านนะคะ
แล้วก็เปลี่ยน
เปลี่ยนเป็นเจาะรูเทียบเสียง ใช่ใช่ มันมีหลายเบอร์
อ้าวแล้วแล้วถ้าสมมติว่า อ่ากระบอกมันใหญ่กว่านี้อะค่ะ ขนาดของรูมันก็จะใหญ่ขึ้นไหมคะ หรือว่าขนาดรูมันจะเท่าเดิม
กระบอกเท่าไหนกระเป๋ารถเมล์เหรอยังไง
เขาเรียกว่าอะไรอะ
กระบอกมันใหญ่ขนาดนี้หมายความว่ายังไง
ถ้ามันมันใหญ่ใหญ่กว่านี้ค่ะ
เสียงมันก็เหมือนเดิมอะค่ะลูก โอมจะต้องเจาะสี่รูหนึ่ง สองสามสี่ตามที่มาร์กไว้แล้วนี่พี่บอกให้ดู เจาะอันนี้ก่อน อ่าน้องโอมดูนะลูก ล็อกตรงนี้เอาไว้อ่ะลองทำซิเหมือนเราจำกับกำสิ่งของไว้ไม่หลุดจากมืออย่าเพิ่งอย่าเพิ่งล็อกไว้แน่นๆไม่ขยับเขยื้อนคืออย่ากดต่ำอย่างนี้แบบคือล็อกกับเหล็กเอาไว้อย่าเกร็งเกร็งเลยเดี๋ยวปวดกล้ามเนื้อนะคะแล้วระหว่างล็อกเสร็จปุ๊บให้อยู่ตรงระหว่างกลางลูก โอเคนะล็อกปุ๊บพี่จะเปิดเครื่องไว้ให้นะ เตรียมไว้นะแล้ว นี่ไม่ต้องไปเกี่ยว
เดี๋ยวผมกลัว
ไม่กลัวเลยนี่พี่จับไม่เห็นไปเลยเลยเนี่ย
เออ
เออ
โอมลองจับมือสิ
โอเคอ่ะ
แล้วไงฮะ
นี่ค่อยๆค่อยๆเจาะจนกว่ามันทะลุตัวเราจะรู้สึกได้เองว่ามันเจาะทะลุถึงตรงนั้นแล้ว
อ่าหลังจากเพื่อนๆได้รูแบบนี้กันแล้วนะครับ ขั้นตอนต่อไปนะครับคือขั้นตอนที่สองอยากรู้ว่าขั้นตอนที่สองจะต้องทำอะไรต่อไปดูกันเลย
ขลุ่ยที่เราทำการเจาะแล้วในรูปลับแบบนี้นะครับเราเรียกว่า ขลุ่ยนกพรดกนะครับจะมีรูสามรูบริเวณด้านหน้านะครับแล้วก็อยู่บริเวณข้างล่าง และข้างหลังนะครับก็จะมีรูอีกสองรูแต่รูนี้เราจะทำการแกะปากนกแก้วนะครับแกะปากนกแก้วคือ ทำเป็นช่องสี่เหลี่ยมผืนผ้าแล้วก็ไว้หางนกซางแซวหางนกซางแซวที่ว่าเนี่ย เป็นบริเวณที่ให้ลม แทรกผ่านออกมาเพื่อให้เกิดเสียงนะครับรูนี้จะทำให้เกิดเสียง ด้วยครึ่งหนึ่งนะครับรูนี้ก็เป็นรูบังคับเฉยๆเราเจาะมาแล้วเป็นวงกลมนะครับเราจะต้อง ทำการแกะให้เป็นสี่เหลี่ยมผืนผ้า ใช้มีด แกะ หรือกรีดเนื้อไม้ไผ่บริเวณนี้ ให้หายไปและให้เป็นรูปลักษณ์ของสี่เหลี่ยมผืนผ้า นะครับ การเจาะเนี่ยเราจะวัดมาอย่างนี้ใช่ไหม เราจะเจาะใต้เส้นแล้วก็บริเวณนี้เราจะเผื่อไว้เพื่อทำการ กรีดนะครับ มีดแกะปากนะครับ สมมติว่าสำเร็จแล้วเราได้สี่เหลี่ยมผืนผ้าเรียบร้อยแล้วขั้นตอนต่อไปเป็นการแกะหางนกซางแซวครับนี่ลักษณะของหางนกซางแซว โดยการนะครับ จิกเนื้อข้างๆหลังจากที่เป็นสี่เหลี่ยมผืนผ้ามาแล้วใช่ไหมนี่สี่เหลี่ยมผืนผ้าที่เราแกะนะครับเราต้องเอามีดเนี่ยกรีดลงมา เรียบร้อย กรีดลงมาแล้วก็ จิกเนื้อบริเวณนี้ทิ้งเหลือแต่รูปลักษณ์ตรงนี้เอาไว้นะครับ ด้วยการ เอามีดกดนำลากออกมา ลาก แล้วก็ตะแคงมีดก็กลัวเหมือนกันนะครับ แล้วก็จิก เนี่ยครับ ให้มันสวยนะครับแต่นี่ยังยังไม่สวยเท่าไหร่นะครับ ก็จะได้ลักษณะของหางนกซังแซว นะครับ ขั้นตอนต่อไปนะครับให้การทำให้เกิดเสียงอันนี้ส่วนหนึ่งที่ทำให้เกิดเสียงนะครับครึ่งหนึ่งครึ่งทางแล้ว ส่วนต่อไป เราจะมีไม้สักนะครับเราจะใช้ไม้สัก ลักษณะกึ่งมาให้กลมนะครับแบบนี้กลมเลยนะครับ แล้วเราก็มาดูจุดศูนย์กลางของของไม้ไผ่ที่เราจะยัด ตัวไม้สักเข้าไปนะครับถ้ามันกลม ดูให้มันมีความพอดีกันให้แค่ ใส่ได้นะครับอย่าหลวมนะครับให้มีความกระชับนิดนึง กลมแต่ทีนี้เราจะไม่มีที่เป่าใช่ไหมเราก็จึงจำเป็นจะต้อง ปาดเนื้อไม้สักทิ้งนี่ความความตรง ความตรงของไม้สักนะครับ เราจำเป็นจะต้องปาดเนื้อด้านใดด้านหนึ่งให้เป็นวิถีโค้งแบบนี้ครับ นี่ไม้สักตรงๆนะ ปาด เพราะว่าวิถีของลมที่เราเป่าเข้ามาเนี่ยเป่าเข้ามาลมจะต้อง โค้งแล้วก็ปะทะกันกับขื่อบริเวณที่เราแกะปากนกแก้วไว้แล้ว ลมจะออกทางนี้ครึ่งหนึ่งอีกครึ่งหนึ่งจะออกลอดผ่าน ออกมาข้างล่างตรงรูนี่นะครับ โดยการแบบนี้ เราจะกำหนดให้ หัว กับท้ายมีความสูง ใกล้เคียงกันนะครับแล้วช่วงตรงกลางเนี่ย เราจะปาดเนื้อทิ้งโดยการใช้มีดปาดแต่นี้มันคือมีดแกะแต่มีดปาดจะใหญ่กว่านี้นะครับเราก็ปาดเนื้อทิ้ง ปาดเนื้อทิ้ง ปาดแบบนี้นะครับ ปาดให้เป็นลักษณะวิถีโค้ง เหมือนเดิมนะครับปาดให้ได้รูปลักษณ์แบบนี้ เวลาเราเป่าออกมาจริงจะเกิดเสียงนะครับ
ขั้นตอนนี้ก็คือการทำเสียง ในลักษณะของเสียงแต่ละเสียง เราจะทำเสียงอะไร อันดับแรกเลย ต้องมีก่อนเรียก ลิ้น นี่คือตัวจีม จีมขลุ่ย นี่คือตัวจีมขลุ่ยนี่ลักษณะ เนี่ยเดี๋ยวถ้าเปิดให้ดู นี่เห็นไหม ตัวจีม อันนี้เราต้องวางละ ปึ๊บ เราก็ต้องดูว่า เราจะให้ได้อยู่ในระดับไหน ปึ๊บ อืมเราเห็นแล้วเราวางวัดเรียบร้อยแล้วเราก็ กระทุ้งทำไมถึงต้องกระทุ้ง กระทุ้งที่กระทุ้งเนี่ยเพื่อ ให้ตัวลิ้นน่ะที่เราเราเราทำอ่ะ เข้าไปอัดตรงขอบขอบไม้ดาก เพื่อไม่ให้เกิดการขยับ เห็นไหม นี่คือลักษณะของเสียง อันนี้เราก็ รายละเอียดอันนี้เสร็จปั๊บเราก็ต้องเอาละ ใช้เรียก ลิ่ม เพื่อยึด ไม่ให้ เสียงมันซึม ด้านตรงนี้ เห็นไหม เพราะมันจะมีช่องโหว่ นี่แค่นี้เอง อันนี้เราก็ต้องจีมหมดเลย เห็นไหม แค่นี้เอง
ค่ะ และนี่ก็เป็นขั้นตอนสุดท้ายของการทำขลุ่ยในวันนี้แล้วล่ะค่ะพี่แม็ก
ใช่นะครับขั้นตอนสุดท้ายของการทำขลุ่ยครั้งนี้ก็คือการหยดเทียนนะครับ อยากรู้ว่าจะหยดเทียนยังไงนะครับ อยากรู้ว่าจะหยดตรงไหน ตามเข้าไปชมกันเลยครับ
หลังจากที่เราเจาะรูทำเสียงนะครับ แล้วเราแกะปากนกแก้วเรียบร้อยแล้วเหลาดากเรียบร้อยแล้วขั้นตอนสุดท้ายก็คือการหยอดเทียนก็จะเอาเทียนเนี่ยแหละครับเทียนหอมเนี่ยนะ หั่นเป็นก้อนสี่เหลี่ยมๆนะครับแล้วก็หย่อนลงไปแต่ทีนี้ตอนหย่อนเทียนเนี่ยต้องระวังด้วยไม่ใช่ว่าเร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 าคว่ำไอ้ตรงที่บริเวณเราเป่าใช่ป่ะแล้วหยอดเทียนไปแล้วร้อนเทียนมันก็จะไหลมาอุดตรงที่เราจะเป่าไม่ออกแน่นอนนะครับเราจะต้องหงายหงายขึ้นหงายปากนกแก้วขึ้นด้วยหงายตรงนี้ขึ้นด้วยแล้วก็หยอดเทียนลงไป วิธีมองก็คือจะมองลอดจากปากนกแก้วนะครับ ให้เห็นก้อนเทียนนะครับ ครับแล้วเราก็ใช้เหล็กที่เผาแล้วร้อนๆเนี่ยนะ ละลายเทียนข้างในครับ ควันก็จะขึ้นเลยเพราะว่าเทียนละลายเห็นว่าเทียนได้ยินเสียง เนี่ยครับ เฮ้ยไม่ใช่ จริงๆต้องรอให้มันละลายเองนะครับ ใช่ พอถ้ามันแห้งสมมุติว่ามันแห้งแล้วนะครับเทียนที่เราลนไปเนี่ยแล้วเราก็มาเทสเสียงกัน ก็เป็นเสียงลักษณะของนกชนิดหนึ่งนะครับ นี่ครับเรียบร้อยแล้วครับ
ค่ะวันนี้รู้สึกยังไงบ้างคะกับการที่ได้ร่วมทำขลุ่ยในวันนี้
ค่ะก็คือมันก็ตอบโจทย์ได้นะคะ เพราะว่าตอนนี้เรากำลังอยู่ในการฝึกสอน มันก็สามารถเอาไปทำสื่อได้หลาย ๆ อย่าง อาจจะถ้าเกิดตอนยังไม่ประกอบอย่างเงี้ยถ้าเราลองใส่ที่หูมันจะมีเสียง ก็น่าสนใจดีอะค่ะ
ก็รู้สึกได้ความรู้นะคะ เพราะว่าวิธีการทำขลุ่ยมันก็ไม่ได้ จะได้เรียนรู้กันง่ายๆ แล้วก็ได้มาศึกษาวิธีการทำขลุ่ยซึ่งมันหลายขั้นตอน แล้วก็เอาไปใช้ในการ เก็บเด็กได้ เพราะว่าเสียงขลุ่ยเสียงอะไรเครื่องดนตรีอะค่ะ เด็กเขาจะชอบเสียงเพลงเสียงอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เอาไปประยุกต์กับการสอนได้นะคะ
ค่ะใช่ค่ะ
ค่ะก็รู้สึกดีใจนะคะที่มีโอกาสได้ทำขลุ่ยเพราะว่าเป็นสิ่งที่ ไม่เคยทำมาก่อนก็ได้รับประสบการณ์ที่แปลกใหม่ แล้วก็สามารถนำไปใช้ในการสอนเด็กปฐมวัยได้ค่ะ
นะครับ ก็รู้สึกว่าได้ความรู้นะครับในเรื่องของการทำขลุ่ยนะครับ แล้วก็ความเป็นมาของขลุ่ยประเภทของขลุ่ยนะครับ ใช้ได้หลายหลายงานเลยหลายเพลง แล้วก็มีเสียงที่แตกต่างกันอะไรเงี้ยครับผมครับ
แล้วความยากง่ายของการทำขลุ่ยในครั้งนี้พี่รู้สึกว่า มันยากหรือมันง่ายครับ
เอาผมว่าค่อนข้างยากนะครับ เพราะว่าต้องมีเครื่องเจาะ แล้วก็ที่ยากสุดๆก็คือตรงเจาะให้ลมออกด้านหลังครับ คือต้องใช้มีดนะครับโดยกรีด กรีดข้างหลังให้เป็นช่อง ซึ่งตรงนั้นมัน มีความอันตรายอยู่นิดนึง ครับผม
แล้วพี่คิดว่าถ้าเกิดเราทำขลุ่ยในครั้งนี้เราสามารถเอาไปประยุกต์ใช้ในการสอนอะไรอย่างนี้ได้หรือเปล่า
อาจจะได้ได้เลยนะครับ ถ้าถ้าพูดถึงคือได้ได้ในเรื่องของการเรียนเรียนเสียงนก หรือว่าเป็นอ่า การเคลื่อนเคลื่อนไหวจังหวะให้สัญญาณเด็กนะครับ ประมาณนี้ครับผม
ครับขอบคุณมากครับ
ครับ
ค่ะและในตอนนี้นะคะเราก็อยู่กับอาจารย์ที่ปรึกษาโครงการค่ะ อยากจะให้อาจารย์เล่าเกี่ยวกับวัตถุประสงค์ของการจัดโครงการในครั้งนี้ค่ะ
ครับสำหรับการการจัดโครงการคุย จากชุมชนสู่ห้องเรียนในวันนี้วัตถุประสงค์หลักๆก็คือเพื่อให้พวกเราเนี่ยนักศึกษาของคณะครุศาสตร์เนี่ยได้เรียนรู้ในเรื่องของศิลปวัฒนธรรม โดยเฉพาะในเรื่องของดนตรีไทย โดยเฉพาะขลุ่ยนะฮะ ซึ่งขลุ่ยเนี่ยมันจะมีวิวัฒนาการมายาวนานมากเลยนะครับซึ่งส่วนใหญ่เนี่ยเราไม่มีโอกาสที่จะได้ได้มีการเรียนรู้ตรงนี้ ซึ่งวันนี้ก็มีโอกาสดีที่มีวิทยากร ที่มีความเชี่ยวชาญมาให้ความรู้เราถึงที่นะแต่วัตถุประสงค์หลักเนี่ยคือเราอยากให้เราเรียนรู้ของชุมชน ที่มีการพัฒนาการทำขลุ่ยมายาวนาน โดยเฉพาะชุมชนบ้านเราเรียนรู้ประวัติความเป็นมา แล้วก็เรียนรู้ในเรื่องของกระบวนการการทำขลุ่ยว่ามีขั้นตอนอะไรบ้าง มีวัตถุอุปกรณ์อะไรบ้างนะครับถึงมาเป็นขลุ่ยเราหนึ่งเนี่ยที่มีเสียงสามารถเป่าเป็นเสียงเพลงได้ วัตถุประสงค์อันที่สามก็คือว่า ไอ้ตรงเนี้ยเราสามารถจะบูรณาการขลุ่ยที่เราที่เราเป่าอยู่นะมาเป็นเสียงนก ซึ่งมันจะสอดคล้องกับ การศึกษาของปฐมวัยปฐมศึกษาที่จะไปดัดแปลงเป็นสื่อนวัตกรรม จะใช้ในการเรียนการสอน นะนกเนี่ยการทำขลุ่ยนกเนี่ยมันมีหลายเสียงจะเป็นนกอะไรนะกะ กะเหว่าโพลดกนกกางเขนจักจั่นซึ่งมันสามารถที่จะทำผลิตได้ง่าย นะซึ่งเราเป็นครูเนี่ยบางทีเราไปอยู่ตามจังหวัดตามศูนย์เราสามารถที่จะหาวัตถุมาง่ายๆมาทำแล้วก็ใช้สอนเด็กได้อันนี้คือวัตถุประสงค์สำคัญเลยตรงนี้
ก็ขอขอบคุณท่านอาจารย์มากๆนะครับที่ ให้เปิดโอกาสดีๆแบบนี้ให้กับเพื่อนๆของเราทุกคนนะครับ ขอบคุณมากครับ
ครับ
โอเค
อ่าเพราะเชียวนะคะเสียงขลุ่ยเนี่ย
อ้าวมันก็ต้องแน่นอนอยู่แล้ว ก็เนี่ยคือขลุ่ยชิ้นแรกของพี่เลยนะ กว่าจะได้มาหลายขั้นตอนมาก ไม่ใช่ทำง่ายๆเลยนะเนี่ย
อ่าใช่แล้วล่ะค่ะสำหรับการทำขลุ่ยนะคะ ถือว่าไม่ยากแต่ก็ไม่ง่ายนะคะ ซึ่งพวกเราก็ได้ลองทำกันมาแล้วอ่าก็ในที่นี้นะคะต้องขอขอบคุณปราชญ์ชาวบ้านที่ได้นำความรู้เรื่องขลุ่ยนะคะ มาสู่ห้องเรียนให้แก่พวกเราและเพื่อนๆได้ลองทำกัน
ใช่ต้องขอบคุณประสบการณ์ครั้งนี้นะ
ค่ะ
หาซื้อที่ไหนไม่ได้แล้วนะครับเพื่อนๆคนไหนสนใจก็ลองไปฝึกทำดูได้นะคะ
ใช่แล้วค่ะ ค่ะ และตอนนี้นะคะ รายการของเราก็หมดเวลาลงแล้วละค่ะ
เพื่อนๆสามารถติดตามชมกิจกรรมดีๆเหล่านี้ได้ที่ เอส ดี ช่องสอง
ค่ะ ดิฉันเหมียวปริยพรทองสุข
ผมแม็กพรยุทธเอมครับ
พวกเราสองคนต้องขอลาไปก่อน
สวัสดีครับ พอปะ